สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ช่องพาวพามแฟมิลี่เราจะมาเล่นเกม
เกม Subway กันนะครับเราจะมาเล่นเกม
ตะวี
Subway กัน
ใช่
นะ Subway Surf ก็คือการวิ่งอะไรวิ่งเก็บของใช่ไหมเก็บเหรียญใช่ไหมครับเล่นกันทีละคนใช้วิธีไหนก่อนดีปล่อยยิงฉุบไหม
มีเหรียญด้วย เปล่า
ไม่เอานะ
โอนได้ออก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 เอาได้
นะ
ออกอ้าวเพอคนแรกพี่เพอคนแรก ยิงชุบอ้าวป้าแพ้ ป้าคนสุดท้ายเอาทีนี้พี่เพอคนแรกป้าแล้วก็โอเคก็มาเข้าสู่เกม
มา
Subway Surf กันนะครับนี่เข้ามาแล
เล่นยังไงก่อน เล่นยังไงก่อน้
วนะครับก็จะเป็นงี้เนาะ
อันนี้คือตัวโปกของเราตัวโปก
แล้ว tap to play ก็คือให้กดเริ่มใช่ไหมครับ เนาะกดเริ่มไหมเนาะกด
ไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะ
tap นี่ไงนี่ไงนี่ก็กระโดด เอา เอาอันนี้ก็กระโดดขึ้นไงลูกนี่กระโดดขึ้นอย่างนี้พี่เพอข้ามถ้าก้มลงแล้วก้มก้มก้มอย่างนี้ เอาก้มลง พี่เพอตายสองแล้วพี่เพอเหลืออีกหนึ่งชีวิตใช่ไหม พี่เพอเหลืออีกหนึ่งชีวิตเพราะว่ามันมีทั้งหมด3ชีวิตใช่ไหมครับ โอ้โหอันนี้ตอนนี้วิ่งช้าอยู่เฮ้ยมันมีให้เลยอะไรคืออะไรอ่ะ คืออะไรใส่บอร์ดเหรอ ใช่ไหมนี่มีเทอร์โบด้วยโอ้ พี่เพอใส่เทอร์โบพี่เพอลอยในอวกาศพี่เพอลอยได้โอ้โหดูดิปูดปาร์ตเลยปูดปาร์ตเลยโอ้โห
อะไรพี่เว้ยอยู่ใต้น้ำ
ต้องเก็บเหรียญด้วยนะครับพี่เพอพี่ต้องเก็บเหรียญด้วยนะครับ
นะ
นี่ปึ๊บอ้าวโจรโดนจับได้แล้ว พี่เพอได้ 1,299 นะครับมันคิดว่า new high score นะครับต่อไปเป็นใครเอ่ยเป็นพามใช่ไหมครับกด
ต่อไปบาง
play ตรงนี้ลูกพามกด play
ว้า
เกมพามกด play ปั๊บ พามนะครับเก็บเหรียญนะครับซ้ายขวาลูกซ้ายขวาได้
กดสิกดสิ กดสิกด
มันต้องเป็นอย่างนี้ลูกต้องอันเดียวต้องแบบใช้มือเดียวอ่ะลูกอย่างนี้เนี่ยปึ๊บกระโดด อ้าวโดนจับอีกแล้ว
อุ้ย
โบนัสอะไรไม่รู้
ด้วยไหมล่ะด้วยไม่ขายเล่นด้วยไหมล่ะ
มันขึ้นอะไร141สกอร์ของน้องพาม
ด้วยไหมล่ะป๊าป๊า
แล้วขอเล่นอีกครั้งได้ไหมอ่ะ
ใช่ไหม
ป๊าป๊าด้วยไหมล่ะ
ครับ ทีนี้ตาป๊าแล้วตาป๊าแล้วดูนะครับ
ป๊า
ขวา
ป๊าตัวจับนะ
ขวาซ้าย เก็บ
ป๊า
วิ่งดิวิ่งดิ
ซ้าย เดี๋ยวสิ
ป๊า
ขวาขวา
ป๊าป๊ารวมมันมีหมาด้วยอ่ะ
ปรืบซ้าย กระโดดกระโดด ป้ากระเซียนเหมือนกันนะครับ ก้ม ปึ๊บป้ากระเซียนเหมือนกันนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรเอ่ย แหม โอ้โหป้าขี่สกูตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยลูกกระตาย แล้วขอเล่นได้ไหมอ่ะ
ไง เราลองใหม่ครั้งถือว่าครั้งแรกเป็นการทดสอบก่อนโอเคไหมเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเอาจริงกันรอบนี้แข่งกันเก็บเหรียญใครได้เหรียญเยอะที่สุดคนนั้นชนะโอเคไหมครับก่อน พี่เพอแล้ว
ป๊าแต่รวมมันมีหมาด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่เพอเดี๋ยวให้พี่เพอมีสมาธิพี่เพอมีสมาธิก่อน
อุ้ยเกือบ
เออยังไม่ตายนี่เอาใหม่ได้ไหมล่ะ
แง่ว เดี๋ยว
ด้วยไหม
เอาใหม่ยังไง
ก็ 3 ครั้งไงใช่ไหม
ช่วยชีวิตไหมล่ะ มาช่วยชีวิตไหมล่ะ
เอาใหม่
ช่วยชีวิต ก็จะแม่อะไร
เอาเดินตรงไปเลย จุ๊บเลี้ยว ตรงไปก่อนตรงไป แล้วก็เลี้ยวมาหน่อยเลี้ยว
ตาพี่เพร์ลพี่เพร์ลอยู่แต่ก็แบบให้กำลังใจพี่เพร์ลก่อนนะ
เนียน หน่อย
โอเคพี่เพร์ลก็เก็บเหรียญ
ชึบ อันลงไว้เกือบ
อ้าวชน เดี๋ยวพี่เพร์ลตาพี่เพร์ลอยู่แล้วโอ้มีเทอร์โบด้วยนะพี่เพร์ลมีแบบมีสิทธิ์พลังด้วย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย
ตอนนี้พี่เพร์ลได้50เหรียญแล้ว
เงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยรองเท้ายักษ์รองเท้ายักษ์ชน
เฮ้ยเราดับ
อันนั้นตาน้องพามตาน้องพาม
กลัว
งั้นนะป้าแล้วกัน
เอ้ ย อ้าวอันนี้ตาน้องเพอนี่
เอายังไงอ่ะ
อันนี้ตาน้องเพอ
เอาตาเพออยู่เหรอทำไมมันตาเพออยู่ล่ะ
ก็มันจะไม่ตายเนี่ย
อ้าวใช่เหรอลูก
ก็มันเริ่มมาจากตรงนี้แล้วนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ136เหรียญนะ
เฮ้ยสปอร์
น้องเพอไง
บ้ามาได้แล้วปอ
โอ้ได้ surfboard ด้วยโอ
ชึบ เงียน้เงียนเงียนสปริง้
โอ
ชึบ ชึบเงียน
อ้าว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยลบ
เฮ้ยรถไฟมารถไฟมาเฮ้ยรถไฟมารถไฟมา
ลบ ลบลบ ลบลบลบ
รถไฟมารถไฟมา
ลบลบลบ
เฮ้ย รถยนต์กระเด็นเลย
เย้ได้หลายครั้งนะ
อันนี้อะไร108 1,826หรอเนี่ยใช่ป่ะสกอร์มันขึ้นสกอร์ใช่ไหมครับ
ก็เล่นได้อยู่นะ
หมดแล้วจบแล้วอันเนี้ย ใช่ไหมทีนี้ต้องเป็นตาป๊าดิงั้นตาป๊านะ
ก็ให้ ได้ไม่ใช่ซาพามเหรอ
พามมาไหมพามได้ไหมครับ
ไม่เอา
เอาไม่ได้พามกลัวพามให้เป็นกำลังใจ นี่ป๊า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 เอาทำไมมันนับต่อล่ะ อันนี้มันนับต่อจากของน้องเพอใช่ไหมหรือยังไงลูก
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ของพ่อมันเยอะกว่าป๊าอีก
อ๋อนี่ไงละป๊า23เหรียญ
เลี้ยวเลี้ยวดิเลี้ยว ชึบ
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ดูป๊าป๊าคล่องไหมครับปึ๊บนี่
อยากได้ตัว
ปึ๊บปึ๊บ
อยากเปลี่ยนตัวตอนเนี้ยอยากเปลี่ยนตัว
นี่ นี่ฮึบ เหรอเราต้องแบบว่าใช้ตัวเดียวกันก่อนไง นี่เราเอาจริงแล้วนะครับเอาจริงแล้วนะครับ
เละเละเละ
ฮึบฮึบฮึบนี่ป๊าคล่องนะครับนี่นี่นี่
ฟ้าตอนนี้เราอยู่ด้วยนะ
ป๊าป๊าตอนนี้ป๊าป๊าได้90กว่าเหรียญแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ปึ๊บโอ้โหกระโดดข้ามลงไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับปึ๊บเฮือเฮือเฮือเฮ้ยอย่าเกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยรถไฟมา ฮึบเฮ้ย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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยป้าเหนื่อยป้าเหนื่อย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วรถไฟรถไฟรถไฟมาฮึบฮึบฮึบนี่ฮึบ รถไฟมารถไฟมาเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยทางไหนทางนี้ทางนี้นี่ เฮ้ยรถไฟมาอีกแล้วพาม
เละเละเละ
อันนี้ตัว L ป๊ามาเก็บตัว L ก่อน ฮึบ เฮ้ยป๊าได้100 กว่าเหรียญแล้วป๊าได้100 กว่าเหรียญแล้ว
แล้วกับ ใจ
อยากได้500อ่ะ
เหรอนี่ไงเราต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเร็วๆไปเรื่อยๆใช่ไหมแม่เคยเล่นอ้า ยังป้ามีชีวิตอีกไหมเหรอ
นี่ไง ตรงนี้
ใช่เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
เอา
ได้
ไปเลย
กระโดด
185เหรียญนะครับตอนนี้ป้า 185 เหรียญใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็ไปตาย
ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบ ชนอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ครับอันนี้ก็คือป้า
เราเหรียญครั้งเดียวแล้วนะ
มาเหลือครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวแล้วนะ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
ฮึบ ฮึบ
เราจะอยู่นาน
ป้าก็ได้เหรียญเยอะเหมือนกันนะป้าก็ได้เหรียญเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นอ่ะมันเร็วขึ้นแล้วเนี่ยมันคือเร็วขึ้นแล้วเนี่ย เฮ้ย มันเร็วขึ้นแล้วครับมันเร็วขึ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเก็บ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  เก็บ
เฮ้ย
อ่ะ
เก่งแล้วป้าเก่งแล้วเฮ้ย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 
เหรียญมันดูดได้มันดูดเหรียญได้
จริงเหรอ
แต่ถ้ามันหมดมันก็คือดูดเหรียญไม่ได้แล้วนะ
และ อี
เฮ้ยมันเขาตามมาเขาตามป้ามาพามเขาตามป้ามา
ใช่
หนีแล้วครับหนีแล้วปูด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 ปาดปูดปาดแล้วป้าปูดปาดแล้ว เฮ้ยมีฉลามด้วยเมื่อกี้มีฉลามด้วยลูก
เออใช่
เป็นไง
ไก่เหมือนกันนะ
ป้า 300กว่าเหรียญแล้วครับ
ใช่ครับ
งั้นกระโดด
กระโดด
กิน
โอ้ยจะได้บี
เฮ้ย มาอีกแล้วเขาตามป้าอีกแล้วเขาตามป้ามาอีกแล้ว
มาจะได้บี
เฮ้ย
บ้าเมื่อกี้มาเจอจะได้บี
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วพามเกือบแล้วพามเกือบ
ครั้งโอเค ก็ตรงไหน
ถึงนี้ไป ป้าได้สกอร์ 4,955
ใครชนะ
ใช่ไหมครับน่า
สองคนเนี้ย
เมื่อกี้ป้าชนะสิใช่ไหมเพอ1,900กว่าใช่ไหม
บ้าเหรอ
โอเค
ถามว่าเยอะไหมล่ะ อยากเปลี่ยนตัวละคร
จะลองอีกรอบนึงใช่ไหม
อยากเปลี่ยนตัวละครแล้วอ่ะ
จะแก้จะแบบว่าแก้มืออีกรอบนึงเหรอ
อยากเปลี่ยนตัวละครอ่ะ
จะแก้มืออีกรอบนึงเหรอ
อยากเปลี่ยนตัวละครมากกว่า
มันเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่ได้นะมันต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรต้องซื้อเหรอ ต้องเติมอะไรพวกนี้คือเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้เติม
นี่ไง
อันนี้เราเมื่อกี้เหรียญสะสมเราไง
หนูสะสมมันจะทำ
เนี่ย เขาจะแบบว่ามีคนที่เล่นอยู่อันนี้คือตัวเราใช่ไหมนี่คือเราสกอร์รวมเราเนี่ย4955
เราจะเปลี่ยนตัวได้
คอยก็คือ434ใช่ไหมครับ
เราเปลี่ยนตัวได้ป่ะตา
เปลี่ย
เปลี่ยนตัวได้
นยังไง มีซื้อบอร์ดด้วย
นี่
ไม่ใช่นะ แปลว่าไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ reward พี่เพอจะแก้มือใหม่อีกรอบไหมแก้มือนะโอเคไหม เรามาแก้มือกันอีกรอบหนึ่ง นะ ให้พี่เพอแก้มือให้พี่เพอแก้มือก่อน
ขอขยับมัน
โอเคได้ขยับมาให้พี่เพอขยับมา
มันจะบอก
พี่เพอเราแบบ พี่เพอแก้มือก่อนพี่เพอแก้มือก่อน มีพลังด้วยนะลูก
เหรอ
เอ้ยกดไม่ทัน
กดไม่ทัน
จุ๊บ
<laughs> ดู โอ้โห น่า
กระโดดหนีก่อน
หมอบพี่เพิร์ลเขาหมอบด้วยนะ
มานะ
เหรอ พามเล่นต่อพี่เพิร์ลไหมล่ะ ทำกลัวกลัวเหรอกลัวกลัวไม่ทันเหรอลูก
ไอ้อย่าเบียดตัว
มันเป็นตัวเหรอต้องแบบว่าเราต้องรอลูก
กระโดดข้ามเลย
บ้าเบียดตัวไปเจอตัว
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกครั้งหนึ่ง
ไปเจอตัวโต
โอเค
ไป
อีกครั้งหนึ่ง
เทอร์โบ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 เลยไหมเทอร์โบเลยไหม
เจอตัวโต
ทับโบไอ้กดไม่ทันอีกแล้ว
เอ้า ดุกขาบอย <laughs> ดุกขาบอยแล้ว
บอย
อ่ะ
หมดแล้วไงหมดแล้วไงตายครบแล้วไง ตายครบแล้วนะแต่ว่า
ไม่ถึงบาย
35 เหรียญ35เหรียญพี่เพิร์ล35เหรียญ
บายอย่าเบียดตัวไหมล่ะ
อ่ะพามนะ ตาพามนะครับ
เบียดตัว
อ่ะ เดี๋ยวดิ <laughs> เอาอีกหนึ่ง
คุณเจหมดแล้วคุณเจหมดแล้ว
ทำไงทีนี้พี่แจ๊คหมดแล้วปุ๊บ อ่ะ
อย่าเบียดตัว
แค่6 เหรียญเอง
36 coin ทีนี้ปลาทีนี้ปลาแล้วทีนี้ปลาแล้ว นะทีนี้ตาปลาแล้ว
มาเอามาด้วยนะ
โอเค
เอ้ย
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
แจ็คแพ็ค
เฮ้ย
มันจะทำให้เรากระโดดสูง
อ๋อนี่มันจะวิ่งเหรอ รองเท้าตัวนี้มันจะทำให้เรากระโดดสูงเหรอลูก
ใช่
ดูรองเท้ากระโดด
กระโดดเลยกระโดดกระโดดไปเลย
เดี๋ยวดิโอ้ยเย็นดิพาม ตาป้าอยู่อ่ะ
ช่วย
ช่วยเหรอช่วยเหรอ
ได้แล้ว
เดี๋ยวดิ <laughs> เดี๋ยวป้าตาย
กระโดด
เดี๋ยวป้าตาย
เฮ้ยเราต้องกดต้องเก็บอันเนี้ยให้ 5 อัน
ไหน อันไหนลูกอ๋อเขามีภารกิจให้เราทำด้วยใช่ไหมครับ
เนี่ย ใช่ ถ้าเราทำไม่สำเร็จเราก็จะไม่เอาตัวอื่นได้เราจะเอาตัวอื่นไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เราต้องรอนาน เราต้องรอ อยากเอาตัวนั้นน่ะที่มันเท่ๆดีมันเท่
โอ้นี่ปลาก็กำลังแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับ
ขอเล่นได้ไหมเล่นต่อจากป๊าป๊า
นี่ ชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่า Subway ใช่ไหมครับ
สับไป
Subway วันนี้เราแบบว่า
กระโดดกระโดดกระโดดเจียน
มันก็เป็นการฝึกสมาธิเราด้วยเนี่ยโอ้เทอร์โบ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 
เงี้ย
นี่เรียกว่าดุกขบอยเฮ้ยเดี๋ยว
เงี้ย เฮ้ยปลาหมึก ปลาหมึกเฮ้ย
เฮ้ย
แมงกะพรุนเก็บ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 
ป๊าได้ item แล้วนี่ได้ item เพิ่มแล้วป๊าได้ item เพิ่มแล้วนี่แม่เหล็กแม่เหล็กด้วยแม่เหล็กด้วย
เล็ก เฮ้ย
แม่เหล็กเนี่ย
ปลา
แม่เหล็กเนี่ยคือเขาจะเอาไว้ดูดของ
จะดูดเงิน สมน้ำหน้า
โอเคปาได้กี่คะแนนเอาพี่เพร์ลกดรีบกดนะพี่เพร์ลรีบกดไปไหนอ่ะปายังไม่ดูคะแนนเลย
เดี๋ยวก็รอดูไง นี่ไง อสูรเหรียญไง
น่ะพี่เพร์ลไป refresh ปา
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ปาเอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะ
ปาได้722 คะแนนสกอร์ 4,258
ขออีกครั้งเดียวได้ไหม ขออีกครั้งเดียวได้ไหม
โอ้เราวันนี้เราเล่นเป็น3รอบนะเรา test 3รอบนะให้แม่เล่นด้วยเกมนี้มาให้แม่เล่นด้วยให้แม่นั่งมาให้แม่โชว์ให้แม่โชว์สิอะ
โอเค โอเค นั่นน่ะหมาน่ะ
ไหนหมา
นั่นไง
เดี๋ยวนี้ให้แม่เขาเล่นให้แม่เขาเล่นอย่าไปจิ้มให้มาดูดิว่ามันสมศักดิ์ศรีกับคนที่เขาเล่นแบบว่า
อย่าจิ้ม
ขึ้นอันดับหนึ่งมหาลัยสิ
แม่เล่นเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
แม่เขาเล่นตั้งแต่เด็กเลย
ทำไมมาทุกคนเงียบกันหมด
หน้าพามลุ้นหน้าพามลุ้นเว้ยพามลุ้นหน้าพามลุ้น
เก็บตะเกียบ
หน้าพามลุ้นหน้าพามลุ้นเหรอ
แม่เล่นตั้งแต่มันเป็นเวอร์ชั่นแบบรถไฟใต้ดินอ่ะอันนี้เพิ่งเห็นว่ามันเป็น underwater แล้ว
มันเป็นน้ำไง
อืม
ตอนนั้นแม่เขาใช้เขาเรียกว่าอะไร iPod ใช่ปะ
อืม
iPod หรือ AirPod นะ iPod
โอ้ย
iPod
ตอนนั้นแม่ใช้ iPod เล่นลูก iPod มันเป็นเหมือนรู้จัก iPod ไหม
ไม่รู้จัก
มันเป็นเหมือนโทรศัพท์แต่ว่ามันใส่ซิมไม่ได้ลูก
โทรเข้าโทรออกไม่ได้
แต่ว่ามันเหมือน iPad มากกว่าเปลี่ยนรู้ได้นะ
โทรเข้าโทรออกไม่ได้แต่ว่ามันมีไลน์ใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนรู้ได้
มันเหมือน iPad แต่ชื่อมันเหมือน iPad มากกว่า
มันเป็นเหมือนโทรศัพท์เครื่องเล็กเท่าโทรศัพท์เลยลูกแต่มันเป็น iPod
แต่ว่าทำไมมันชื่อเรียกเหมือน iPad
คล้ายๆกัน iPad มันจะเป็นตัวเครื่องใหญ่ไงลูก
ก็เนี่ยที่เรากำลังเล่นอยู่อ่ะคือ iPad ใช่ไหม ส่วนโทรศัพท์ก็คือ iPhone ไอตัว
ฮะ โอ้ยปลาหมึกปลาหมึก
iPod มันจะเป็นแบบ
ไปดูนะ
ตัว iPod มันจะเป็นแบบว่าใช้ฟังเพลงได้อย่างเดียวไงลูกแต่ก่อนอ่ะ
โอ้ยปลาดาวปลาดาวปลาดาว
มันจะโทรเข้าโทรออกไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยทำไมอ่ะพาม
แม่เล่นนานจัง
ไปนอนรอได้เลย
ดูสิดูสิ
เริ่มไปตั้งแต่มืด เหมือน คือเราชุบชีวิตไม่ได้แล้วนะมาชุบชีวิตไปหมดแล้ว
อืม
อ๋อเคยใช้ชีวิตหมดแล้ว
อ้าวเมื่อกี้แม่ reset มาใหม่แม่ใช้
โอ้ยปลาปลาก็ปลาก็ปลา
reset ชีวิตไม่ได้เหรอ
ก็ปลามันหมดแล้วกุญแจมันหมดแล้วไง
หรอ
กุญแจมันหมดแล้ว
โอ้ยแม่ไม่ต้องชุบชีวิตหรอก
เล่นปุ๊บตายปุ๊บ <laughs> เล่นปุ๊บตายปุ๊บเลย วิ่งตั้งแต่แม่ เฮ้ยเราต้องเก็บดาวให้หมดทั้ง5อันเลยนะ
เนาะ
ใช่เราต้อง
ฮะ
เขาปรับมาแล้ว
เก็บ ดาวเนี้ยให้ครบ 5อันเนี่ยมันมีภารกิจ
อันไหนลูก
หมายถึง
โอ้โห
ให้ทำ
ปลาดาวอะเหรอลูก
ใช่ปลาดาว
คลิปนี้
ไปแล้วไปแล้ว
เราอาจจะมีความยาวถึง3 ชั่วโมงแล้วลูก เร็วแล้วมันเร็วขึ้นแล้วพามดูในตัวมันเร็วขึ้นแล้วพาม
ใจกลัวมันเร็วเกินแหละ
แม่จะรอดไหม
รอดรอดสิทำไมไม่รอด
รอด
แม่จะรอดปะ
รอดดิฮะ
<laughs> รอดดี
แน่นอ
สำหรับคลิปนี้
น สำหรับคลิปนี้ยังไม่ปิดค่ะ
ให้กำลังใจ
ก็เจ้าเบื่อบาเลย
ว้า
ตายแล้วแม่โดน
อุ้ย new high score เลยเห็นไหม13,000เห็นไหม เออไปละ
โอเค
อะไรทีนี้
งั้นสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้เราเล่น Subway กันใช่ไหมครับเรามา
ทำไม
Subway กันเดี๋ยวเรา เพื่อนๆก็สามารถโหลดเล่นได้ใช่ไหมครับในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน iPad เพื่อนๆสามารถโหลดเล่นได้เลยนะครับชื่อเกม Subway
จับเว
นะครับถ้าในอะไรนะถ้าใน Apple ต้องโหลดใน Play Store ใช่ไหมครับ ใน <laughs> App Store ใช่ไหม App Store ถ้าใน Android ก็คือ Play Store เนาะสามารถโหลดได้เลยพิมพ์คำว่า Subway เขาได้เลยเนาะแล้วก็โหลดได้เลยฝึกทดสอบสมาธิเล่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่อง
เปิดบัตรเจอรี่
ประมาณ Family
Family ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบา ยบ๊ายบายติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ
ย
บ๊ายบาย